สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับพวกเรา ทรามเอฟ อีกแล้วครับผม
เย่
เย่เราจะล็อกทำไมเนี่ยครับที่แล้วเกรียนไปแล้วคลิปที่แล้ว นะฮะเอ้ยไม่เอาโอเคเล่มาวันเนี้ย
ไม่ได้เอามาครับ
ไม่เอามาอะไรล่ะเนี่ย คลิปที่แล้วยังโซโล่อย่างนี้อยู่เลยเอ้ย เอากลับได้ไหม
คือมันจะพังแล้วครับเลยไม่เลยขี้เกียจครับ
เอาไปเก็บก่อน
ครับ
วันนี้ร้องเพลงอะไรครับเซฟ
วันนี้ร้องเพลงปลาการ์ตูนครับของพี่สิงโตนำโชคครับผม
ของ featuring กับ
โจอี้บอยครับพี่โจอี้บอยครับผม
ครับเรา เราต้องบอกไว้ก่อนครับเพราะว่าเรากลัวกฎหมายโสภาน่าดูครับผม
ครับผมอีป้าโสภา
อาจจะมาเก็บลิขสิทธิ์ได้นะครับแล้วถ้าเกิดใครสังเกตนะครับคลิปนี้กับคลิปที่แล้วมันจะมีความเหมือนและความแตกต่างกันอยู่อย่างหนึ่งครับ
ครับ
ความเหมือนก็คือ
คือผมใส่ชุดนอนชุดเดิมครับ
ไอเชียนี่ ก็ว่าทำไมกินตุตุ เออผมอาจจะเป็นเสื้อสีดำเหมือนเดิมแต่วันนั้นแขนยาวเป็นเสื้อรอดอใครจำได้ถ้ายังติดตามอยู่นะฮะนี่ โฆษณานิดนึง ขยับปีกค่ำคืนครับจากคณะการสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ วันที่ยี่สิบเจ็ดถึงวันที่ยี่สิบเก้ามกราคม
ครับ
เล่นแสดงทั้งหมดห้ารอบครับผมวันที่
เล่นที่ไหนครับ
เอ่อ กาดสวนแก้วครับผม ชั้นเจ็ด
แล้วเขาจะไปกันยังไงอะครับ
เขานั่งรถแดงไปครับผม
เฮ้ย มือกีตาร์เรามาแล้ว
Okay.
มือกีตาร์เรามาแล้ว
กูจะไปแล้วเนี่ย
อ้าวเอา
นายอยู่เล่นให้ก่อนเพลงหนึ่ง
เพลงหนึ่ง
ไม่ได้ไอ้ข้าวรออยู่ข้างล่าง
ปลาการ์ตูนอ๋อ
โอ้ ไม่เป็นไร งั้นคลิปนี้ไม่มีเสียงกีตาร์ครับ เดี๋ยวรอดูคลิป
วันนี้วันนี้
กูจะไปขี้อยู่เนี่ย
หน้า เออเออไปเถอะ
อ่า ครับต้องขอโทษนะวันนี้ครับวันนี้มือกีตาร์เราปวดขี้นะครับเดี๋ยวเรายังไม่เปิดตัวมือกีตาร์วันนี้นะ
ปวดขี้ครับ
ไม่เห็น
ครับ
ครับ เรายังไม่เปิดตัวมือกีตาร์วันนี้นะครับ
ถ้าคุณมาคลิปหน้าคุณจะได้เห็นแน่นอนครับมือกีตาร์คนนี้นี่
ครับเราสัญญาว่าคลิปหน้าเขาจะมาเล่นกีตาร์เขาเป็นมือกีตาร์ที่เทพมากๆ
ครับ
คือเขามีหกนิ้วครับ
จะอะไร หกนิ้วเลยสิบนิ้ว
เอาเหรอ
เออ
ตายแล้วผมนับผิดขอโทษที
โชคดีครับ
ครับผม
อ่ะ เราจะเริ่มกันได้หรือยัง
นั่นหนมขนมปังกินได้นะ
เออเออรู้แล้ว
โอเคครับผมเฮ้ยขอบคุณมาก
อ่ะ
นะครับพอดีเพื่อนผมธุระรัดตัวนิดนึงโอเค
ครับ
วันนี้ปลาการ์ตูนพร้อม
ปลาการ์ตูนครับ
ลุย
สาม สี่ ฟ้าช่างเป็นใจ แดดยามเช้าฉันยังยวนใจ ร้อนนี้มันร้อนไม่นาน อยากจะชวนเธอไปทะเลด้วยกัน ให้ลมฤดูร้อนพัดคอยนำทาง พาเราไปไปให้ถึงชายหาด ร้อนนี้ถ้าฉันมีเธอ คงจะเป็นฤดูที่สุดจะแสนเลิศเลอ มีเธอมีฉันใต้ดวงตะวัน เป็นสาดทรายขาวกับต้นมะพร้าวคู่กันเย้ แล้วเราจะรออะไร ช่วยดูว่า พาเธอไปดำน้ำดูปลาการ์ตูนช่วยดูว่า จะพาเธอไปโตขึ้นเอาให้หมดแรงช่วยดูว่า อาบแดดให้จนผิวกลายเป็นสีแทนช่วยดูว่าเอา ให้ฉันเป็นคนพาเธอไป เอโอโอโอ
อากาศมันร้อนไม่ดีนะจ๊ะเหงื่อไหลใครย้อยไม่ดีหรอกนะไปเที่ยวกันไหมถ้าไม่มีภาระกระโดดลงน้ำตูมน้ำตูม
น้ำตูม
ไปพีพีกระบี่ภูเก็ตหรือจะไปฟูมูลจะพาไปเที่ยวกันซะให้เข็ดอะ rock climbing ที่อ่าวพระนางสกูบ้าไดวิ่งกันเลือกเอากันสักทางเอ้าไกลเข้ามาอีกนิดหุ่นน้อยไม่ค่อยมีชะอำก็พอได้หัวหินก็พอดีมีซีฟู้ดกินกันจนตายหาขี่คอเพียวไหมเนี่ยหอยเม่นมันจะบ้าอ้าวใครเข้ามาอีกนิดพาไปเกาะเสม็ดอย่าไปเชื่อใครเขาพี่ไปไม่เคยเสร็จรักกันจริงละเอาอย่างนี้ดีไหมนะอยู่บ้านอาบน้ำช่วยพี่ถูขี้ใครไป
แล้วเราจะรออะไร
โอ้ช่วยด้วย
ช่วยดูว่า จะพาเธอไปดำน้ำดูปลาการ์ตูนช่วยดูว่า จะพาเธอไปโตขึ้นเอาให้หมดแรงช่วยดูว่า ก็อาบแดดให้จนผิวกลายเป็นสีแทนช่วยดูว่า เอา ให้ฉันเป็นคนพาเธอเอาช่วยดูว่า จะพาเธอไปดำน้ำดูปลาการ์ตูนช่วยดูว่า จะพาเธอไปโตขึ้นเอาให้หมดแรงช่วยดูว่า ก็อาบแดดให้จนผิวกลายเป็นสีแทนช่วยดูว่าเอา ให้ฉันเป็นคนพาเธอไป
เอเอโอ
เอเอ
ชุดปะดาปะดาปิดูเด เอโอ
โอ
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 ฟ้าช่างเป็นใจ นั่งมองดูดวงอาทิตย์
นั่งมองดู
เลือนหายไป
ใน
ใน ทะเล เย่ ล็อกทำไม ถามว่าเพลงนี้ได้ซ้อมมันก่อนไหม
ไม่ได้ซ้อมครับ
อืม มันก็เลยออกมากากเช่นนี้แหละครับ
ก็อาจจะมีตะกุกตะกากบ้างก็เดี๋ยวขอแก้ไขคลิปหน้าเนาะ ครับก็อาทิตย์นี้เราก็ลา
ลากันไปด้วยชุดนอนกากๆเหม็นๆตัวเดิมของเจ้าเซฟมันครับ
ก็
แล้วก็อย่าลืมครับ เข้ามาด่ากันได้ตามสบายนะครับผมเหมือนคลิปที่แล้วนะฮะ
ครับ ครับ
เราเป็นวงดนตรีที่เปิดกว้างทางความคิดครับ ชอบคือชอบ ไม่ชอบคือไม่ชอบ กากคือกาก
ก็ด่ากันได้เต็มที่ครับ
ครับ แต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับ บอกมาแนะนำติชมอะไรให้แก้อะไร ไม่แก้ครับ
ไม่แก้ครับ
เราเป็นตัวของตัวเองครับผม
เราอินดี้ครับ
เพราะฉะนั้น
เราจึงไม่เน้นขายครับผม เราจึงไม่เน้นขายครับผม
ทรามเอฟ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ